เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับ ข้าพเจ้านาย Saram Konkaew ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านห้วยแม่แดงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสองได้เสนอขอมีวิทยาฐานะชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกและได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก โรงเรียนบ้านห้วยแม่แดงเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าคน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบเอ็ดคน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยนักเรียนร้อยละแปดสิบเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์อิวเมียนและร้อยละยี่สิบเป็นชนพื้นเมืองล้านนา จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาและคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่า นักเรียนมีทักษะการอ่านและการเขียนในระดับคุณภาพดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบจากการทดสอบการอ่านออกเขียนได้โดยใช้แบบทดสอบของสำนักทดสอบทางการศึกษา แต่เมื่อข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์ลึกลงไป ประกอบกับการสังเกตจากการจัดการเรียนการสอนและปรึกษาร่วมกับครูผู้สอนท่านอื่นๆที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาต่างๆสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้พบประเด็นปัญหาของนักเรียนที่สอดคล้องตรงกัน คือ นักเรียนส่วนใหญ่มีข้อบกพร่องด้านทักษะการคิดวิเคราะห์ในการจำแนกประเด็นความรู้ต่างๆภายหลังการเรียนรู้เสร็จสิ้น โดยเฉพาะในการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยของข้าพเจ้าเอง ที่พบว่าผู้เรียนไม่สามารถระบุและจำแนกข้อแตกต่างของเนื้อหาที่เรียนได้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งปัญหาข้างต้นเกิดมาจากความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนรู้ที่คลาดเคลื่อนไป ตลอดจนนักเรียนไม่ตระหนักในการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเท่าที่ควร เนื่องจากสภาพแวดล้อมของชุมชนและครอบครัวของนักเรียนเองไม่ได้ใช้ภาษาไทยมาตรฐานในการสื่อสารทำให้เกิดความสับสนและเกิดข้อผิดพลาดในการใช้ภาษาไทยได้ง่าย นอกจากนี้ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพบว่าร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนนักเรียนทั้งหมดที่เข้าสอบทำแบบทดสอบในประเด็นที่เกี่ยวกับการจำแนกข้อมูลไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะข้อสอบตามมาตรฐานตัวชี้วัดท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสี่ แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน จากสภาพของปัญหาที่สอดคล้องกันข้างต้น ข้าพเจ้าจึงได้ศึกษา ออกแบบ และคิดค้นวิธีการ โดยการปรับประยุกต์การจัดการเรียนรู้ และพัฒนาสื่อประกอบการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการแยกแยะข้อมูล ผ่านกิจกรรมการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองแบบระดมคิด เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งในกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยข้าพเจ้าได้นำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี มาใช้ในการปรับประยุกต์ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อวางแผนและออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งแบ่งเป็น ห้า ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นสร้างความสนใจ เป็นขั้นตอนที่ช่วยกระตุ้น เพื่อเตรียมความพร้อมและเร้าความสนใจของนักเรียน ในการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้นำสื่อวิดีโอข่าวเกี่ยวกับเอเลี่ยน และ ยู เอฟ โอ มาให้นักเรียนได้ศึกษาร่วมกัน ประกอบกับการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นคิด เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนรู้ และทบทวนความรู้ความเข้าใจเดิมของนักเรียน ขั้นที่สอง ขั้นสำรวจและค้นหา ข้าพเจ้าได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในขั้นตอนนี้ โดยการใช้กิจกรรมกลุ่มเป็นฐาน ในการให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาเกี่ยวกับข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นร่วมกันผ่านใบความรู้ ประกอบกิจกรรมปิ้งย่างชาบู จำแนกข้อแตกต่างของข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น โดยในกิจกรรมนี้จะมุ่งเน้นให้นักเรียนเกิดทักษะการจำแนก ลักษณะการสังเกตของข้อบ่งชี้ ของข้อความที่เป็นข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มทราบลักษณะการสังเกตจากกิจกรรมแรกแล้ว ข้าพเจ้าจึงให้นักเรียนร่วมกันระดมคิด ในการวิเคราะห์เพื่อแยกข้อความที่เป็นข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นจากบัตรข้อความที่กำหนดให้ ผ่านกิจกรรม ขนมหวาน แยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็น โดยภายหลังจากการดำเนินกิจกรรมแต่ละกิจกรรมแล้วนั้น ข้าพเจ้าจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ส่งตัวแทนของกลุ่มตนเองออกมาแสดงผลงานหน้าชั้นเรียน เพื่อร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง และอภิปรายผลร่วมกันแบบกลุ่มใหญ่ ขั้นที่สาม ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป เป็นขั้นตอนการอธิบายหลักการที่ถูกต้อง ให้นักเรียนได้เรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้อธิบายความรู้เกี่ยวกับความหมาย ลักษณะการสังเกต และแนวทางการพิจารณาข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นให้นักเรียนได้เรียนรู้ ผ่านสื่อการเรียนรู้ PowerPoint เพื่อให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ที่ถูกต้อง และลดความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากการศึกษาด้วยตนเองผ่านใบความรู้ ขั้นที่สี่ ขั้นขยายความรู้ เป็นขั้นตอนการขยายองค์ความรู้เพิ่มเติมให้กับนักเรียนได้เกิดองค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นโดยข้าพเจ้าได้ออกแบบการสอนเพื่อขยายความรู้ของนักเรียนโดยให้แต่ละกลุ่มร่วมกันพิจารณาข้อมูลที่มีเนื้อความที่ยาวขึ้นแล้วระบุว่าข้อมูลที่ครูกำหนดให้นั้นมีข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นอย่างละกี่ข้อความ ผ่านกิจกรรมแบบเกมแข่งขันโดยมีชื่อกิจกรรมว่าแยกได้ไหมท้าให้ลอง เพื่อเป็นการขยายวงความรู้เดิมและเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่คงทนเพิ่มขึ้นให้แก่นักเรียน ซึ่งข้อมูลที่ข้าพเจ้านำมาใช้ในกิจกรรมแบบเกมแข่งขันนั้นนำมาจากแบบทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อมุ่งให้นักเรียนได้เกิดความคุ้นชินและเป็นการเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับชาติไปในเวลาเดียวกัน และขั้นที่ห้า ขั้นประเมินเป็นขั้นตอนการประเมินความรู้ความเข้าใจของนักเรียนภายหลังจากการเรียนรู้ข้าพเจ้าได้ประเมินผลการเรียนรู้โดยให้นักเรียนทำใบงานจำนวนสองใบงานด้วยกัน โดยในใบงานแรกเป็นการวัดและประเมินผลเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนเป็นรายบุคคล ในการแยกข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากข้อมูลสั้นๆในรูปแบบของการเขียนตอบ ซึ่งในใบงานแรกนี้ข้าพเจ้าก็ได้นำข้อมูลมาจากแบบทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เช่นเดียวกัน และใบงานที่สองเป็นการวัดและประเมินผลเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนเป็นรายบุคคล ในการอธิบายความหมายและลักษณะของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นในรูปแบบของแผนผังความคิด ภายหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ประกอบกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้สื่อประกอบการเรียนรู้ที่หลากหลายในรายวิชาภาษาไทยเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นไปแล้วนั้นพบว่านักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างเป็นลำดับขั้นตอนและสอดคล้องกันอย่างต่อเนื่อง สามารถเร้าความสนใจของนักเรียนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ทุกกิจกรรม พร้อมกันนี้นักเรียนยังเกิดทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์และทักษะการสื่อสารผ่านการระดมคิดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนคนอื่นๆภายในกลุ่มอีกด้วย จากการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตามที่ข้าพเจ้าออกแบบไว้ ส่งผลให้นักเรียนสามารถบรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้ ดังนี้ หนึ่ง ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและอธิบายลักษณะของข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ พร้อมทั้งสามารถระบุตัวอย่างและประโยชน์จากการเรียนรู้เรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ สอง ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้จากการเรียนรู้มาใช้ในการแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้ ตลอดจนสามารถนำหลักการและแนวทางการพิจารณาไปวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับรู้มาในชีวิตประจำวันของตนเอง ว่าน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือได้มากขึ้น สาม ด้านเจตคติ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ให้ความร่วมมือกับผู้อื่นในการดำเนินกิจกรรมกลุ่มเป็นอย่างดี รวมไปถึงผู้เรียนมีความกระตือรือร้น และรู้รับผิดชอบในภาระงานที่ตนเองได้รับมอบหมายจนสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ